สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาทำตุ๊กตาเป็ดน้อย แบบนี้นะ อุ๊ย เป็นตุ๊กตาเป็ดที่เราวาด แต่อันนี้เราไปหาใน Google เพราะขี้เกียจวาด แล้วไอตัวพวกนี้คือเราวาดเองหมด เดี๋ยววันนี้ก็เลยมาแต่งตัวกัน อันดับแรกเดี๋ยวมามาร์กหน้าให้น้องเป็ดกันก่อน ก็จะใช้ตัวนี้มาร์กนะทุกคน ก็ อึ๊บ กะยากหน่อย มันต้องซูมเข้า โอเค เรียบร้อยมาร์กหน้าแล้ว ต่อไปมาใส่แตงกวาให้น้องกันดีกว่า เออ มันจะเล่นยากมากเพราะมันจะมือไปชอบขยาย โอเค แล้วก็อันนี้เสร็จต่อไปก็มา มาร์กปาก มาร์กปากค่อยมาร์กทีหลัง มาร์กเสร็จแล้วก็ต้องรอ รอเสร็จก็เอาออกเลย เอาออก เอาที่มาร์กออกก่อน เดี๋ยวนะ ติดหรือเปล่า แล้วก็แตงกวาออก มามาร์กใต้ตากัน มาร์กใต้ตาแล้วก็มาร์กปาก ปาก โอเค เสร็จแล้ว ต่อไปรอ ระหว่างนี้ก็ระบายเล่นไป โอเค เสร็จแล้วก็ต้องเอาออก เอาออกไปวางแบบนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่ง มาแต่งตัวกัน อันนี้จะนอน อันนี้เดี๋ยวเรา อี พี อันนี้คือ อี พี หนึ่งนะ เราเขียนให้ อี พี หนึ่ง เดี๋ยว อี พี สองก็คลิปหน้า อี พี สองจะมาแต่งชุดนอนนะทุกคน ใส่เสื้อกันก่อน
ขอนอนหน่อยค่ะเหนื่อยแล้ว
ก็ได้
พัดลมพอไม่ต้องเปิดแอร์
โอเค ต่อไปก็แต่งตัวใส่หมวกให้เรียบร้อย ชุดเสร็จแล้ว ว้าวว้าวขอใส่สร้อยคอเพิ่มให้น้องหน่อย ใส่สร้อยคอเพิ่มให้น้องหน่อย ใส่สร้อยคอเพิ่ม ใส่สร้อยคอเพิ่ม
จริงเหรอ
อุ๊ย ทำไมมันเป็นสีนี้อ่ะ เราจะต้องการสีนี้
เรากำลังตามจับคนร้าย มันน่าจะหนีมาเลนนี้ ต้องขออนุญาตตรวจค้นด้วยนะครับ
โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย บ๊ายบาย ไปก่อน เจอ อี พี สอง